เย่เย่เย่ในที่สุดเราก็มีตังค์แล้วอ่ะ
โอ้คราวนี้เราก็สามารถทำอะไรก็ได้แล้วสินะ
งั้นเอาอย่างนี้เราไปเที่ยวกันดีหรือเปล่าอ่ะ
ไปเที่ยวเหรองั้นจัดกระเป๋ากันดีกว่าทุกคน
จัดกระเป๋าด้วยเหรอ
บรูบรูบรู
โอ้อย่างนี้เราจะต้องไปกันหลายวันใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วพี่ฝนเอากระเป๋าใบใหญ่มา
โอ้โหโบตื่นเต้นน่าดูเลยนะเนี่ย
อ่าว่าแต่จะไปที่ไหนกันได้ล่ะเนี่ย
อืมฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่เก็บกระเป๋าเอาไว้ก่อนดีกว่านี่เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าไปเยอะๆเลยนะ
เอาชุดนี้ดีไหมเนี่ย
พี่เอกจะเปลี่ยนชุดเหรอ
<laughs> ใช่แล้วพี่เอกจะลองเปลี่ยนชุดดูบ้างอ่ะ
อืมงั้นก็ต้องเอาชุดสวยๆไปด้วยเผื่อไปเดินเที่ยวอ่ะนะ
เราไปเที่ยวทะเลกันดีไหมอ่ะ
ฮะเที่ยวทะเลงั้นเหรอ
ใช่อากาศร้อนขนาดนี้โอ้โห
โอ้ที่นี่มีทะเลด้วยงั้นเหรองั้นพี่ฝนเอาชุดนี้ไปด้วยดีกว่าชุดว่ายน้ำ
จริงๆแล้วก็ยังไม่มีทะเลแต่ว่าเรามีตังค์แล้วเราซื้อเลยแล้วกันนะ
ฮะเราสามารถซื้อได้เหรอ
ถูกต้องเราซื้อที่ท่องเที่ยวแล้วก็ไปเที่ยวซะเลย
โอ้อย่างนี้ก็ดีเลยเดี๋ยวพี่ฝนเอากระเป๋าอันนี้ไปด้วยดีกว่ากระเป๋าน่ารักน่ารักนันนา
เฮ้ยฉันจะได้ไปเที่ยวทะเลเหรออยากกินปลาจังเลยอ่ะ
<laughs> ดีใจชะมัดเลยที่นั่นจะมีอะไรให้เรากินมีที่เที่ยวอะไรบ้างเนาะ
โอ้แผนที่ใหม่
โอ้โอ้โหนี่เพิ่งสร้างกันเห็นเห็นเลยนะเนี่ย
โอ้โหนี่สร้างกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
<laughs> มีอะไรมั่งอ่ะ
ไม่รู้เออเด้งขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้โอ้โหเขาแหวกออกมาเลยอะ
ใช่แล้วแหวกโลกกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยนั่นคืออะไรอะมีปลากระโดดด้วย
โอ้มีแม่น้ำมีทะเลอย่างนี้สบาย
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ว้าวน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะเนี่ย
โอ้มีสเตเดียมด้วยเหรอตรงนั้นนะ
เฮ้ยสุดยอดไปเลยแล้วนี่คืออะไรโอ้สร้างกันเห็นเห็นเลยอะขอบอก
โอ้โหขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยพี่ฝน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้น่าสนใจเห็นมีทะเลมีสระว่ายน้ำเพียบเลยเราไปตรงไหนกันก่อนดีอะ
เราก็ต้องไปทะเลอยู่แล้วร้อนขนาดนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยเนี่ย
เออนี่ไงทะเลทะเลทะเลมาแล้ว
เฮ้ยฉันจะได้กินปลาแล้วคราวนี้
โอ้โหสุดยอดไปเลยไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า
เออเริ่มจากตรงไหนกันดีพี่ฝนตรงนี้ไหม
ตรงนั้นตรงนั้น
นี่เลยนี่เลย
ไปตรงนั้นมีปูอลาสก้าด้วย
โอ้โห
โอ้ โหตื่นเต้นมากเลยขอบอก
ฮะอันนั้นนกอ่ะ
นกอะไรอ่ะ
นกอะไรก็ไม่รู้
<laughs> นกนกฟลามิงโก้หรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ฝนโหตัวใหญ่เหมือนกันนะ
อืม เดี๋ยวนะหรือว่านี่จะเป็นนกพิราบเปล่า
เฮ้ยเราสามารถทำอะไรได้ที่นี่มั่งเนี่ย
พี่ฝนก็ยังไม่รู้แต่ดูเหมือนว่าที่นี่มีของกินเยอะแยะเลยอะ
นั่นมันไอติมนี่นะ
เฮ้ยไอติมคุณปูเหรอ
โอ้มีไอติมโอ้น่ากินมากโอ้
เฮ้อเฮ้ออุตะเฮ้ยตรงนี้พี่ฝนลงไปนอนได้เลยอะ
<laughs> โอ้นี่มีมีหาดให้เราแบบไปนอนอาบแดดด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
นี่ไงมีคนนอนอาบแดดอยู่พี่ฝน
เฮ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่นี่แบบมีให้เราเล่นทรายได้ด้วยอ่ะ
โอ้ที่นี่ที่สาธารณะอาบแดดกันได้ตามใจชอบเลยนะทุกคน
โอ้สุดยอดไปเลยดูสิคนเพียบเลยพี่ครับมาเล่นกองทรายกับผมหน่อยไหมล่ะครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ลงไปเล่นด้วยนะว่าแต่ว่าเราจะเอาของไปวางไว้ตรงไหนกันดีเนี่ยพี่ฝน
<laughs> ของเยอะแยะเต็มมือไปหมดงั้นเดี๋ยวเราดูสถานที่ท่องเที่ยวแถวนี้หน่อยก็แล้วกัน
เฮ้ยอ่านั่นนั่นปลาโลมา
ไหนไหนปุ๊กปิ๊กปลาโลมา
บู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 
โอ้ มีปลาโลมาจริงๆด้วย
โอ้แล้วก็มีแมวน้ำแล้วมีคนด้วยคนเล่น surfboard
สวัสดีจ้าข้างล่างนี้มีปะการังปลาสวยงามเยอะแยะเลยนะจ๊ะ
น่าเล่นไปหมดเลย
ตื่นเต้นชะมัดเลยอย่าปุ๊กปิ๊ก
เออเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีทำตัวไม่ถูก
<laughs> เดี๋ยวเอาของไปวางก่อนได้เปล่า
ได้เอาของมาวางก่อนหิวด้วยเนี่ย
เอาของไปเก็บตรงไหนอ่ะ
อืมเก็บตรงไหนก็ได้เอาวางฝากเขาไว้แถวนี้ก่อนได้ไหมอะ
อืมฝากไว้ตรงไหนได้เดี๋ยวฝากไว้ตรงที่พี่ที่เขาขายไอติมก็แล้วกันนะ
เฮ้ยตรงนี้พี่เขาออกไปแล้วเขาไม่ได้อาบแดดงั้นเราจองตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยจองที่ตรงนี้ได้เลยใช่เปล่า
จองแล้วจองแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทะเลโทก้านะครับแถวนี้มีของเล่นเยอะแยะมีอาหารเพียบเลยนะครับ
นี่ผมขอเช่า surfboard หน่อยนะครับ
โอ้ได้เลยครับผมโอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยนักท่องเที่ยวมาใหม่เอาพวกเราบริการให้มันดีๆหน่อยก็แล้วกันนะ
เฮ้ยพี่ฝนเรามี surfboard คนละอันเราไปเล่นกันดีกว่า
เฮ้ยเราเล่น surfboard ได้ด้วยเหรอ
ได้เอาโบ้มาอยู่กับพี่เอกมาเร็ว
ฮึบชึบนี่มาแล้วของพี่เอกจะต้องเป็นอันปลาฉลามนะ
ได้
ของพี่ฝนเป็นอันนี้ลายดอกไม้
<laughs> อุ้ยจมน้ำจมน้ำ
<laughs> ขึ้น surfboard ดีๆ
ได้โบตัวหนักไปหน่อยเนี่ยโบ
เฮ้ อข้างล่างมีแมวน้ำมีปลาฉลามด้วยโอ้โหปลาฉลามใจดีนะเนี่ยนะปลาฉลามยิ้มแฉ่ง
โอ้ปลาฉลามยิ้มแฉ่งเหรอ
อ่าใช่แล้ววู้ฮู้วู้ฮู
โอ้ สนุกมากเลยเนี่ย
้ โอ้ตรงนั้นคืออะไรอะปลาพาคารงั้นเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าตัวกันสึนามิอ่ะเป็นตัวเตือน
อ๋อเป็นที่เตือนงั้นก็ดีเหมือนกันเราจะได้ปลอดภัยน่ะนะ
ใช่อุ้ยเดี๋ยวคุณปลาฉลามอยู่แถวนี้เราจะไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ
เออปลาฉลามก็ใจดีเฮ้ยอันนั้นมีคุณกุ้ง ล็อบสเตอร์
อันนี้ไม่ใช่กุ้งแล้วนี่เขาเรียกกั้งพี่ฝน
โอ้โหหน้าตาน่ารักตะมุตะมิชะมัดเลยอะ
ใช่โอ้มีกั้งด้วยดูดิดูตาเขาดิเอ้ยข้างล่างนั่นปลาปุกกุเป้าป่ะ
ปลาปุกกุเป้าเหรอ
ใช่ไหมข้างล่างอ่ะ
อ๋อน่าจะใช่นะทุกคน
เฮ้ยฉันน่ะ
อะไรอะปุ๊กปิ๊กอะไร
<laughs> ฉันหิว
หิวงั้นเหรอ
นี่ไงปลาปุกกุเป้าจริงๆด้วย
ฮ่าเดี๋ยวนะท้องทะเลแถวนี้กว้างใหญ่โอ้โหใหญ่โตมากเอออุตะ
ฮะเออปลาวาฬเรนโบว์
เฮ้ยระวังระวังเหมือนพี่ฝนเห็นอะไรบางอย่างเลยอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้นะเป็นขวดขวดอะไรข้างในมีอะไรจดหมายเหรอ
โหแผนที่กับปลาหมึกยักษ์
ฮะ แผนที่กับปลาหมึกยักษ์
แสดงว่าเราจะหาขุมสมบัติได้จากปลาหมึกยักษ์ใช่ไหมอะ
เออ หาขุมสมบัติจากปลาหมึกยักษ์มันจะแม่งจะแม่งยังไงก็ไม่รู้นะ
แสดงว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นเดวี่โจนแน่นอน
<laughs> โจรสลัดงั้นเหรอ
ใช่เขาเป็นโจรสลัดที่เก็บสมบัติเอาไว้แล้วเขาเป็นปลาหมึก
เฮ้ยนี่ไงพี่ฝนเหมือนเจออะไรบางอย่างอยู่แถวนี้เลยอะ
ไหนอะเจออะไรอะ
นี่ไงแถวนี้อะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะ
ฮะเราเจอเกาะด้วยพี่ฝน
เจอเกาะเหรอ
เกาะ
นี่ไงมีห่วงยางใครมาลอยแพแถวนี้อุตะ
อ้าวคุณลุงคือใครอะครับ
เออคือว่าฉันคือโจรสลัดเดวิลโจร
ฮะเดวี่โจน
<laughs> ใช่เหรอคะคุณลุง
มันจะดีเหรอครับคุณลุงแต่คุณลุงดูเหมือนจะไม่ใช่ปลาหมึกนี่นา
เออคือว่าฉันอยู่ที่นี่มานานเกินไปอะนะจนไม่มีใครตามหาฉันเจอฉันก็เลยกลายเป็นคุณลุงตะไคร่น้ำไปซะแล้ว
อ๋อขอชิมสักหน่อยได้ไหมครับ
เออฉันชิมไม่ได้แล้วทุกคนช่วยพาฉันกลับไปที่เกาะหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ
อ๋อได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวไปกับพวกเราเนี่ยนะ
อ๋อคุณลุงน่าสงสารจังเลยไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพวกเราช่วยพากลับไปที่เกาะเองก็แล้วกัน
บูบูบู
โอ้พวกเธอนี่เป็นคนดีมากเลยนะฉันไม่เคยเจอใครที่เป็นคนดีเหมือนเธอมาก่อนเลยนะเนี่ย
นี่เลยครับผมสูบลมยางให้แล้ว
ฮะมาพี่เอกเดี๋ยวเราไปกับคุณลุงทีเดียวเลยดีกว่านะ
ได้ได้ได้
โบ
บ
ปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
ู อ่าไม่ต้องกลัวฉันขึ้นอยู่แล้ว
พี่เอกมาเร็วนั่งไปพร้อมกันเดี๋ยวเราจะได้ไปพร้อมกัน
เดี๋ยวก่อนเหมือนจะเต็มทำไงเดีย
<laughs> มันจะเต็มเหรอ
อ่าฮะ
เอาแล้วทำยังไงดีอ่ะ
เออไปกันก่อนไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนขยับให้
เอาขยับให้เหรอ
อ่าเดี๋ยวพี่ฝนขยับให้เราจะได้ไปพร้อมกันทีเดียว
เออแล้วแล้วเรือจะไม่ล่มใช่ไหมไปก่อนเถอะ
ฮะให้พี่ฝนไปก่อนเหรอ
เดี๋ยวเพจขึ้น surfboard กลับ
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้พี่เอกตามมานะตามมา มาเร็วค่ะคุณลุงคะเดี๋ยวหนูจะพากลับไปที่เกาะก็แล้วกันนะคะ
ระวังเรือล่มนะพี่ฝนนะ
โอ้พวกเธอนี่เป็นคนดีจะมัดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเราช่วยคุณลุงกลับมาได้แล้ว
โอ้โห ในที่สุดฉันก็สามารถกลับมาที่เกาะบ้านเกิดของฉันจนได้
โอ้แล้วคุณลุงอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
คือว่าฉันเป็นเจ้าของเกาะแห่งนี้เองล่ะ
เป็นเจ้าของเกาะเลยเหรอครับ
<laughs> นี่เราเจอคุณลุงเจ้าของเกาะเลยเหรอเนี่ย
สุดยอดไปเลยแล้วลุงเขาไปนั่งอะไรอยู่เกาะนู้นน่ะ
ฮะไม่รู้เหมือนกันหรือว่าเขาจะหลงทางหรือเปล่าอ่ะ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะพี่ฝนนะ
เอาแล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะ
ว่าเขากลับไปแล้วหรือเปล่า
ฮะก็ดีเหมือนกันเราสามารถช่วยชีวิตคุณลุงมาได้ก็ก็ดีแล้วล่ะนะ
งั้นเดี๋ยวฉันทำปราสาททรายแข่งกับเด็กคนนี้ก่อน
เออขอบคุณมากเลยนะครับคุณแมวผู้น่ารักนะผมไม่มีเพื่อนเล่นเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวฉันเล่นเป็นเพื่อนด้วยก็ได้
แมวอะไรทำไมน่ารักตะมุตะมิชะมัดเลย
ฉันเป็นแมวดี
อ่ะมาเร็วเข้าตอนนี้ <laughs> พี่ฝนหิวแล้วอ่ะ
นะคนละแท่งอืม
อืมอร่อยอร่อยนะเนี่ย
โอ้นี่รสวานิลา
วันนี้พวกเรารู้สึกมีความสุขชะมัดเลยได้ช่วยเหลือคุณลุงที่เป็นเจ้าของเกาะกลับบ้านได้แล้วล่ะนะ
ไม่คิดว่าการมาท่องเที่ยวจะทำความดีได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเที่ยวกันใหม่ก็แล้วกันนะทุกคน
บู
อร่อยไหมโบ้
อร่อย